สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้บ่าวแสนก็มาตักน้ำพี่น้อง ตักน้ำ มากินพี่น้องเอ้ย ฝนตกก็ยัง ยังบ่ได้ตรงไว้บ่หลายพี่น้องฝนตกก็
ตกบ่แรง
เออ เอาก็มาตักเอาน้ำส้างกินเอาน้ำส้างมากินก่อนพี่น้อง
จักถังวะ สี่บ่
น้ำสางนี่ก็ แต่ข้าว ปูญาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นอนุรักษ์ไว้ ให้คน รุ่นหลังคือเฮานี่แหละได้ใช้ได้กินกัน กินน้ำน้ำสางพี่น้องบ้านเฮา <laughs> น้ำสางบ้านเฮาบ่ได้กินน้ำอนามัยคือ ในเมืองหรอกพี่น้องเอ้ยกินน้ำสางอยู่บ้านนอกบ้านนา บ้านนอกบ้านนาก็กินน้ำสางอย่างเงี้ย แต่ว่าเรื่องความสะอาดก็บ่ฮู้จักเด้พี่น้อง จักสะอาดบ่สะอาดแต่ว่าก็กินไปเพิ่นพาให้กิน น้ำมันก็งามงามอยู่พี่น้อง ก็ใสดีอยู่ สี่สี่ถังมื้อนี้ ตอนนี้ก็ แดดพี่น้อง ฮ้อนแดดในจักหน่อยตอนนี้ แปดเก้าโมงเนี่ยแต่ว่าฮ้อน ไกลในหน่อยนึงมีลมจักหน่อย ลมห่วยๆจักหน่อย <laughs> มาพี่ ก็ก็กินน้ำฝนแหล้วพี่น้องถ้าฝนตกน้ำพึมเนี่ยก็ ตรงเพิ่นก็สิตรงน้ำฝนอะไรกินแบบประจำเลย น้ำสางเฮาก็ผู้ใดเฒ่าตกแล้งมาเพิ่นก็ ฝนเบิดเพิ่นก็สิมากินต่ออีกน้ำสาง ฮอดยามฝนดีๆเพิ่นก็บ่ได้กินดอกน้ำสาง เพิ่นตกน้ำฝนมากิน เต็มแล้วสองถัง โอเคพี่น้องตอนนี้บ่าวแสนก็ได้ตักน้ำเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวแสนก็จะได้เอาน้ำนี่ไปนาเพื่อนในบัดนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแสนเนาะ โอเคสบายดีพี่น้อง